กระทรวงมหาดไทยครับได้ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการเดินหน้ามอบทุนส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา รวมไปถึงการสร้างอาชีพ เปิดประตูอนาคตให้กับเด็กและเยาวชนครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน เด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถือเป็นพลังสำคัญของการพัฒนาประเทศ กระทรวงมหาดไทยได้มีการเดินหน้าโครงการจัดส่งนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเปิดโอกาสให้กับเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบ มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้ศึกษาต่อครับในสถาบันอุดมศึกษา พร้อมกับสนับสนุนทุนการศึกษาให้รายปีด้วยนะครับตลอดหลักสูตร เพื่อสร้างบุคลากรคุณภาพกลับมาพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ขณะเดียวกันครับมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้ เปิดรับสมัครเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ และอีก สี่ อำเภอของสงขลา เพื่อเข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบหก เพื่อปลูกฝังแนวคิดการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นอกจากนี้จังหวัดยะลายังเดินหน้าขยายโอกาสทางการศึกษา ผ่านโครงการฝึกอาชีพระยะสั้น และทุนสายอาชีพ เพื่อให้เยาวชนสามารถพึ่งพาตนเองและก้าวสู่อนาคตได้อย่างมั่นคง